สวัสดีครับผมเซลล์คุงนะครับ วันนี้เซลล์คุงจะมีทริคนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะครับว่ารถยังสตาร์ทอยู่นะครับ แต่ รถล็อกอยู่นะครับ ผมทำยังไง อันนี้คือรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำกุญแจไม่ได้ลงชิปอะไรเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราต้องการ ล็อกรถโดยที่ล็อกรถยังไม่ดับเครื่องนะครับทำยังไงนะครับแอร์ยังทำงานอยู่นะครับ วิธีการนะครับ ผมเดี๋ยวผมคลายล็อกก่อนนะครับเปิดประตูนะครับกุญแจอยู่ที่ตัวผมนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาจะจับประตูฝั่งคนขับครับผมถ้าเราไปเปิดเมื่อไหร่นะครับรถจะจำทันทีว่าเราลงรถแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับ วิธีการหลอกระบบของเขานะครับ เราอาจจะต้องเข้าเกียร์หน่อยนะครับผมเดินหน้านะครับ เดินหน้าเสร็จสักนิดนึงนะครับ เราจอดรถได้เลย และเราลงรถฝั่งประตูฝั่งนู้นนะครับผม และเราจะมาดูกันว่ารถจะล็อกไหมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ประตูล็อกนะครับผมล็อกทุกอย่าง แจเดี๋ยวมาดูกันว่าแอร์ยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ แอร์ทำงานปกตินะครับผมหน้าจอทำงานนะครับ สำหรับน้องหมาน้องแมวหรือลูกๆเด็กเล็กนะครับ ถ้าอยากใช้วิธีนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมนะครับ แต่ อย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ระวังเด็กๆหนูๆเข้าเกียร์เล่นด้วยนะครับผมสำหรับเซลล์คุงนะครับทริคครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจอยากให้ทำคลิปทริคแบบไหนเพิ่มเติมเม้นด้านล่างได้เลยและฝากกดไลค์เพจ Neta บางนาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ